ขอเสียงแคนหน่อยครับ เออเปิดไมค์ให้หน่อยครับผม
ครับ ใครบอกให้คุยไปก่อน อันนี้ไม่เราไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสองโอ้ต้องคนหล่อพูดต้องคนหล่อพูด เอ้าท่านชาย
เอ้า เป็นอะไรหรือเปล่าวะนัท ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราเราลงมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ้า
วันนี้เรามาที่ไหนครับ
ครับ ตอนนี้เรามาที่โรงพยาบาลพหล
เต็ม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 
โรงพยาบาลพหล
พยุหเสนา
พลพยุหเสนา
คนพยุหเสนาครับผมนะฮะก็เป็นเป็นโอกาสดีนะครับที่วนัทกับท่านชายได้มีโอกาสมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดดร่มลงมาที่นี่
ใช่ครับ
นะครับผม
ปึ้งลงมาเลย
คือจะบอกว่าตอนที่ลงมาเนี่ย
ครับ
คือพวกเราสองคนแรงมากนะ
แรงมาก
แรงมาก
พวกเราอ่ะ
แดด ครับ คือ อากาศที่นี่อบอุ่นนะฮะอบอุ่นมากก็วันนี้พวกผมดีใจมากที่ได้รับความอบอุ่นจากทุกๆคนในวันนี้
เฮ้ย เอ้ย เราลืมเลย ร้อนเนี่ยโอ้
โอ
โอเค โอเค
้
โอเค เอออืมอ่า
ท่านชาย
อ่าอ่าอ่าอาปากอาปาก อ่ะ ไม่ก็ดูว่าร้อนไง เราเอาขึ้นมาให้ อ่าฮะ
โอเค เอ่อก็ไหนใครดูละครคู่กรรมบ้างครับ
ครับ
ณเดชน์ณเดชน์
ณเดชน์หล่อมาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่บี้
ของเราของเราพี่บี้
พี่บี้ครับผมก็เป็นเป็นละครที่เราสองคนได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับผม
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เล่นละครนะครับ
ผมรับบทเป็นวนัทครับ
ครับผมผมรับบทเป็นท่านชายวิทยาครับอ่า
อ่า
ซึ่งตอนนี้ครับติดตามละครเราได้จบยัง จบแล้ว ไม่ติดตามได้ครับในช่อง Act Channel
ถูกต้องตอนจบที่ท่านชายหายตัวไปไหนไม่รู้
อ่ากำลังมาฉายแล้วเนี่ย เออหายไปไหนไม่รู้
ตายปะเนี่ย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
กลับมาประเทศไทยแล้วไง
โอเคจะหายสาบสูญไป
ใช่เอ้ย
ครับผมนะครับผมก็
ตอนจบนี่ที่วันนัดฆ่าพระเอกป่ะ ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คือ ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประเทศชาติคือเราเราบอกแล้วว่าให้เขาไปที่อื่นอย่าไปที่บางกอกน้อยก็ดันไปก็โดนซะหน่อย
ทำเพื่อประเทศชาติ อ๋อก็โดนซะหน่อย
นะครับผม ฮะโอเควันนี้เรามีเพลงเพลงจากละครคู่กรรมมา
ครับผม ใช่ฮะ
เป็นเพลงของผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งครับที่เขา
ใช่ครับ
ร้องเอาไว้
แต่ที่จริงเล่าประวัติเพลงนี้นิดหนึ่งไหม
อ่ะเล่าเล่าเล่า
ตอนนั้นครับอยู่ในกองถ่ายจำได้ว่าเป็นฉากที่เราถ่ายกันกลางคืนเลยกลางทุ่งนาเลย
อ่า
ผมก็เฮ้ยกันเราชอบเพลงของวันนัทมากเลยอ่ะ ให้ช่วยสอนร้องหน่อยเพราะตอนนั้นร้องไม่ได้
ใคร สอนร้องท่อนไหน
ใช่ครับตอนนั้นมีท่อนหนึ่งครับตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา
คือร้องคำว่าเกินไม่ได้
ร้องไม่ได้
ร้องเป็นอย่างนี้ครับตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยีย แคน คือ ให้เกียรติให้เกียรติต้นฉบับด้วยคือว่าเข้าใจว่าเป็นคนเหน่อ แต่ว่า
เป็นคนเหน่อ
ครับผม พูดพูดเหน่อเออพูดถึงภาษาเหน่อ
แหม ภาษาเหน่อ
สำเนียงสำเนียง
อ่ะ
กาญจนบุรีกับสุพรรณนี่ต่างกันนะ
ยังไงครับยังไงฮะ ไม่ต่างนะฮะ
อันไหนอันไหนดีกว่า แหม คนเมืองกาญนี่เอาโอเคเอาวันนี้ยอมวันนี้ยอมเมืองกาญเพราะกว่าครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ สุพรรณ อ่าสุพรรณแล้วเหนื่อยยังไงนะเหนื่อยยังไง
สุพรรณจะเนอแบบเนี่ยเนอแบบ
อ๋อ แล้วการกาญจนบุรีเหนื่อยด้วยป่ะฮะ
กาญจนบุรีเลยยังไงเลย มันจะเป็นแบบ
น่ารักอ๋อเป็นเหนื่อยแบบน่ารัก
แหม
อ๋อ
อ่ะยอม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 
โอเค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 
โอเค
อ่ะครับ
ฟังดีกว่าเพลงนี้เพลงที่อยู่ในละครคู่กรรมนะครับเป็นเพลงที่วนัทร้องให้กับอังสุมาลินชื่อเพลงว่า
เพลงนี้ ครับผม
คำสัญญา
บ้า
ฉันไม่ได้ตอกย้ำฉันไม่ตำหนิเธอ และไม่คิดทวงสัญญา รู้ว่าควรเข้าใจ คนคนนั้นเขาไกลกว่า ฉันนั้นช้าเกินไป เพียงที่ใจฉันนี้ มองโลกดีเกินไป ไม่เผื่อใจ จะผิดหวัง แต่ใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้นว่า โอ้โหรักกันจริงน่ารักมากๆเพลงก็ดีจริง
โอ้โห เพลงก็ดีจริงๆเย้
รู้ว่าเธอไม่ลืม รู้ว่า เธอหนักใจ ว่าฉันไม่เคยมีคน อื่น รู้ว่าไกลเกินฝัน ที่จะดึงรั้งเธอคืน ฉันไม่ฝืนชะตา ผิดที่ใจฉันนี้
แล้วไง
มองโลกดีเกินไป
เหรอ
ไม่เผื่อใจ จะผิดหวัง ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา
ขอบคุณมากๆเลยครับขอเสียงกรี๊ดให้เราสองคนอีกครั้งได้ไหมครับผม
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในคำสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพลงเขาดีจริงๆนะเนี่ย
นะเพลงดีมากนักร้องร้องไว้ดีมากเลยนะครับผม
เนาะ เออ นักร้องดีมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ๋อ
จ้า
อ่าเขาพูดว่าไงนะ
เราจะมีกันและกันแล้วก็เราจะมีกันและแคนด้วยนะครับ
เออโอ้ยขอบคุณครับผม
อ่าครับผม
สุดยอดมากครับผู้ชายคนนี้
แคนครับ
ครับ
พูดถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ครับผม นี่เขาบอกว่ารอบนี้ที่เรามานี่คือครบรอบหกสิบปีแล้วกัน
หกสิบปีใช่ที่เป็น
ใช่การที่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่มาหกสิบปีได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดามากๆอ่ะฮะ
เปรียบเสมือนถ้าเป็นถ้าเป็นอายุก็เปรียบเสมือนเกษียณอายุ
อ่ะแต่ว่าโรงพยาบาลนี่ไม่ใช่
แต่
ฮะอะไรนะ
ไม่ไม่แต่ว่าเป็นการเกษียณอายุที่มีคุณภาพแต่ว่ายังคงทำงานต่อไปรับใช้ประชาชนให้บริการประชาชนต่อไปอย่างมีคุณภาพ
กระทบ ใช่ ใช่เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยคุณภาพเราก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ครับผม ถูกต้องครับผมโอ้โหพูดดีจริง
ใช่ครับแล้วแล้วก็จะดีมากๆเลยที่แบบว่าปีที่หกสิบเอ็ด หกสิบสองมีเราสองคนมาร้องเพลงอ่า
ถูกต้อง ปีหน้ามาอีก
อ่าฮะมาอีก
ผมอยากมาอีก
ผมอยากด้วยครับ
ครับผม
ใครไม่เชิญผมจะมาอีก
ใช่ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาวัดความดันแถวนี้แหละเนาะวัดความดันแถวนี้เผื่อเขาจะเรียก
เอ้ย ได้ข่าวว่าวันนี้สบายเลยนี่เพราะว่าปกติเข้าโรงพยาบาลบ่อย
ครับ ทำไมใช่ใช่ใช่
รักโรคเกลื้อนป่ะที่รักษา
ไม่จริง ไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเข้าโรงพยาบาลบ่อยไม่ได้เข้าโรงพยาบาลบ่อยครับที่จริงเข้ามาเราทำกิจกรรมอาสาไงก็เลยเข้าโรงพยาบาลบ่อย
อ๋อ แต่ผมเข้าบ่อยเหมือนกันนะ
เป็นไรครับ
เป็นโรคหัวใจขาดรักครับผม
โอเคที่จริงครับมีคนหลายคนบอกว่าเราสองคนเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกัน
ครับผมใช่ครับ
จริงๆผมจะบอกความจริงให้ก็ได้
เราเป็น
คู่แฝดกัน แต่ตอนเกิดมาเนี่ยมันมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งโดนแดดเยอะหน่อยฝั่งหนึ่งโดนน้อยหน่อย เราเล่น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  อ่ะจัดไป ขอบคุณครับ ขอเสียงให้มุกจากอนภัทรครับ
ครับผม
อ่า
ว่าไงครับ อ่ะ ผมว่าพูดมากไปจะไม่ดีครับผม ร้องเพลงดีกว่าเพลงสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นเพลงที่จะบอกว่าไม่อยากเป็นเพลงสุดท้ายเลยนะเพราะว่ามีความสุขจริงอากาศร้อนๆแบบนี้อยากร้องหลายๆเพลง
โอเค ครับ อืมสนุกอยู่เลยอ่ะใช่ อากาศอบอุ่นอบอุ่นอืม
นะครับ ร้อนไหมครับ